ก่อนเข้าชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจของผมด้วยนะครับ
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมคุณแทนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาฝึกสอนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับคำที่มีคำว่า ire นะคำว่า ire คำนี้มันลงท้าย I R E หรือจะมีคำนี้ I R E D นะฮะแต่ไม่รู้ว่ามันมีกี่คำนะครับท่านผู้ชม ตอนเข้าชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชม เพื่อไม่มีการเสียเวลานะครับ เรารอเริ่มเข้าสู่ภาษาอังกฤษกันนะครับ เริ่มต้นจากคำแรกนะฮะ ก็คือคำว่า fire fire นะฮะ F I R E fire นะครับ ที่แปลว่ามีสามที่ที่แปลว่ามีสามคำนะฮะที่ที่มีคำว่า fire นะฮะแปลว่าไฟไหม้ยิง แล้วก็ไล่ออกนะฮะคำที่สองนะครับ ยางรถยนต์คำว่าคำว่ายางรถยนต์ ภาษาอังกฤษคือ tire นะ tire T I R E tire นะฮะที่แปลว่ายางรถยนต์นะครับคำที่สามนะครับคำที่สามก็คือ hire hire H I R E hire นะฮะที่แปลว่าจ้างนะครับคำที่สี่นะครับคำที่สี่คำที่สี่นะฮะสายสายลวดอย่างนี้นะฮะคำว่าสายลวดนะภาษาอังกฤษคือ wire wire W I R E wire นะฮะที่แปลว่าสายลวดสายไฟอย่างนี้แหละฮะโอเคคำต่อไปนะครับ แรงบันดาลใจภาษาอังกฤษนะฮะคำว่าแรงบันดาลใจภาษาอังกฤษคือ inspire inspire นะฮะ I N S P I R E inspire นะฮะที่แปลว่าแรงบันดาลใจนะครับคำต่อไปนะครับ คำว่าเกษียณนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ retire retire นะ R E T I R E retire นะที่แปลว่าเกษียณ ใช่ครับเกษียณนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ส่วนคำที่มี ไอเยอร์ แต่มีตัว D อยู่ข้างหลังนะครับ มีแค่สองคำเท่านั้นเองนะครับ คำคำแรกคำว่าเหนื่อยนะภาษาอังกฤษคือ tired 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 นะ T I R E D tired นะที่แปลว่าเหนื่อย เหนื่อยมากๆนะครับ อีกคำหนึ่งคำสุดท้ายนะครับคำว่าหมดอายุนะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า expired expired E X P I R E D expired นะ ที่แปลว่าหมดอายุนะครับท่านผู้ชม เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคำภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับ ไอเยอร์ นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่แน่นอน สักคำที่ใช้ ไอเยอร์ อย่าลืมไปใช้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับ ใช้กับฝรั่งได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ใช้กับฝรั่งได้เลยนะฮะ แต่อย่าเอาไปพูดไม่สุภาพอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ก็สำหรับจบคลิปนี้แล้วนะครับ ก็โปรดติดตามในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ